น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านนฤมลพิการผู้เดินปัก ชาวพระนาคามีผลในระดับวิชาสสังขาระอันตราบัณฑิต คาระ ปรินิพพายีวิชาอากาสานัญจายนะวิชาเจโตสมถวิชาเจโตสมาธิ วิชาสมาธิสุทธิสามนะ ต้องขอขมาท่านด้วยเพราะว่าเจ็บคอ
เจ้าค่ะ อ๋อไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
ผมจะพูดไม่ค่อยได้อะไร เจ็บคอเกินน้ำลายและเจ็บคอกินยาอยู่หลายชุดละ เชิญท่านสาธยายพระสูตรได้เลยสาธุ
เจ้าค่ะ วิชาสมาธิสูตรที่ 3วิชาเจโตสมาถวิชาเจโตสมาธิ ข้อที่ 94ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวก มีปรากฏอยู่ในโลกสี่จำพวกเป็นไฉนคือ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติ เป็นผู้มีปกติมีความ สงบใจในภายในและแต่ไม่มีอธิปัญญาและความ เห็นแจ้งในธรรมพวกหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ มีปกติเป็น บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติ ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรมแต่ไม่ได้ความสงบใจในภายในพวกหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ได้ความสงบใจในภายใน แต่ไม่ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม พวกหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ กราบขอขมาเจ้าค่ะบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีปกติ
สาธุ
มีความสงบใจในภายใน แต่ไม่ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีปกติมีความสงบใจในภายใน แต่ทั้งได้ความสงบทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม ดูก่อนภิกษุทั้ง
พวกหนึ่ง
พวกหนึ่ง
ต้องมีคำว่าพวกหนึ่ง
กราบขอขมาน้อมกราบขอขมาเจ้าค่ะพวกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในบุคคลเหล่านี้ บุคคลผู้ มีปกติ ได้ความสงบใจในภายในแต่ไม่ได้อธิปัญญาและความสงบและความเห็นแจ้งในภายใน พึงเข้าไปหา บุคคลผู้มีปกติ ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรมแล้วถาม อย่างนี้ว่า พึงเห็นสังขารอย่างไรหนอ พึงพิจารณาสังขารอย่างไร พึงเห็นแจ้งสังขารอย่างไร ผู้ถูกถามนั้นย่อมตอบเขา ตามความเห็น ความรู้ว่า พึงเห็นสังขาร ได้อย่างนี้หนอ พึงพิจารณาสังขารอย่างนี้ พึง เห็นแจ้งสังขารอย่างนี้ สมัยต่อมา เมื่อเขามี สมัยต่อมา เขา เป็นผู้มีปกติ
เป็นผู้มี
เขาเป็นผู้มีปกติ
ได้ความสงบในใจ
ได้ความสงบในภายใน และทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม
ได้ความสงบใจในภายใน
ได้ความสงบใจในภายใน และความเห็นแจ้งและได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้มีปกติ ได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม แต่ไม่ได้ความสงบใจในภายใน พึงเข้าไปหาบุคคลผู้มีปกติมีความสงบใจในภายในแล้วถามอย่างนี้ว่า พึงตั้งจิตไว้อย่างไรพึงน้อมจิตไปอย่างไร พึงทำจิตให้มีอารมณ์เดียว เกิดขึ้นได้อย่างไร พึง ชักจูงจิตให้เป็นสมาธิ ได้อย่างไร ผู้ถูกถามนั้นย่อมตอบเขา ตามความเป็นจริง ตามความเห็นความรู้ว่า พึ
พึงตั้งจิตไว้อย่างนี้
งตั้งจิตไว้อย่างนี้ พึง น้อมจิตไปอย่างนี้ พึงเห็นแจ้ง
พึงทำจิต
พึงทำจิตให้เป็นอารมณ์กับขอขมาเจ้าค่ะ พึงทำจิตให้เป็นอารมณ์เดียวเกิดขึ้นอย่างนี้พึงชักจูงจิตให้เป็นอารมณ์เดียวอย่างนี้ ดู สมัยต่อมา
สมัยต่อมา
เขาเป็นผู้มีปกติ ได้อธิปัญญา และความเห็นแจ้งในธรรมทั้งได้ความสงบใจในภายใน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้ไม่มีปกติ มีความสงบใจในภายใน ทั้งไม่มีอธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม พึงเข้าไปหาบุคคลผู้มีปกติ มีความสงบใจในภายใน ทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้ง ในธรรม แล้วถามอย่างนี้ว่า พึงเห็นสังขาร พึงเห็นสังขาร เนี่ย
พึงตั้งจิตไว้อย่างไรหนอ
พึงตั้งจิตไว้อย่างไรหนอ พึงน้อมจิตไปอย่างไรหนอ พึงทำจิตให้มีอารมณ์เดียว เกิดขึ้นได้อย่างไรหนอ พึงชักจูงจิตให้ เป็นสมาธิได้อย่างไร พึงเห็นสังขาร อย่างไรหนอ พึงพิจารณาสังขาร อย่างไร พึง เห็นแจ้งสังขาร ได้อย่างไร ผู้ถูกถาม นั้นย่อมตอบเขาตามความเห็นความรู้ว่า พึงเห็นสังขารอย่างนี้และอื่นๆ
พึงตั้งจิตไว้อย่างนี้
ขอขมาเจ้าค่ะ พึงตั้งจิตไว้อย่างนี้และอื่นๆ พึงเห็นแจ้งสังขารอย่างนี้ สมัยต่อมา เขาเป็นผู้มีปกติ
สมมติเป็นผู้
ได้ความสงบใจในภายใน ทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นผู้มีปกติ ได้ความสงบใจในภายใน ทั้งได้อธิปัญญาและความเห็นแจ้งในธรรม พึงตั้งจิตอยู่ในกุศลธรรม
พึงตั้งอยู่ในกุศลธรรม
ขอขมาเจ้าค่ะ พึงตั้งอยู่ในกุศลธรรม เหล่านั้นแหละ แล้วกระทำความเพียรให้ยิ่ง เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลกนี้ จบสูตรที่สี่เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ จากผลจากการที่ ได้ ดำเนินการท่องมาสภาวะจิตก็ไป นึกน้อมอยากรู้เนาะ ไปอยากรู้การตั้งจิตยังไงทำจิตยังไงชักจูงจิตยังไง ก็จึงทำให้สภาวะ ที่เขาจะตั้งใช่ไหม ย่อมตั้งอยู่ย่อมตั้งมั่น ให้ตั้งอยู่ได้ก็เลยเกิดการ สั่นคลอนไม่เหมือนทำอื่น ทำอื่นไม่ได้มีเหมือนเป็นคำถาม นะครับ จึงทำให้ท่าน ไม่สามารถที่จะ อยู่ในระบบขององค์ได้ก็เลยยึกยึกยักยักยักยึกยักยักเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็กลับไปท่องใหม่ท่านก็อย่ามา คิดเยอะถ้าท่านไปเอ๊ะจะทำยังไง ที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่ต้องไปสนใจให้ท่องให้ได้ก่อน ท่องให้ได้แล้วเดี๋ยวจะ อธิบายคำให้ฟัง นั้นของท่านมีหน้าที่ท่องไปก่อน
เจ้าค่ะ
ท่องและอธิบายให้ฟังพอท่องไปอธิบายให้ฟังปุ๊บเนี่ย ท่านจะเดินมรรค และไปได้เลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาจะไปด้วยความรวดเร็วทันทีอันนี้ถ้าไปสนใจตรงนี้ว่าเอ๊ะทำไมต้องไปถามอะไรยังไงอธิปัญญาคืออะไรความแจ้งในธรรมคืออะไรความสงบในใจ มันยังไง คืออะไร นะครับไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นอันนั้นครูบาอาจารย์บอกให้ท่องก็คือท่อง เพราะอะไรเพราะท่านไม่ทำตามคำสั่งเดี๋ยวพอท่านขึ้นไปทำใหม่ไปเจอ สายฟ้าท่านจะทำบอกให้อยู่กับอานาปานสติ ห้ามไปดับผัสสะแต่ท่านไปดับก็เสร็จเลย สายฟ้าหาย
กราบขอขมาน้อมกราบขอขมาเจ้าค่ะ
เห็นไหม เขามีผลทันทีนะ
กราบขอขมา
บอกอยู่กับลมอันนี้ให้อยู่กับลมอยู่อานาปานสติเท่านั้นห้ามดับผัสสะ
อาจารย์
ท่านไปดับผัสสะก็เรียบร้อย ถึงเวลาให้ดับผัสสะไม่ดับผัสสะไปอยู่กับลมก็พังอีกถึงเวลาต้อง อันนี้ห้ามเจริญเมตตาอาจจะเพิ่มถึงเวลาที่เจริญแล้วแหมเขาจะเป็นลำดับของเขา ไม่งั้นสายฟ้าจะไม่เกิดปรากฏ ไม่มีการปรากฏกันเกิด ก็จะทำให้ท่านไม่สามารถไปต่อได้ นะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกคำสั่งครูบาอาจารย์ถือเป็นหนึ่งเดียวเด็ดขาด นะที่ผ่านมาไม่ได้สั่งอะไรท่องไปสบายก็ยังไม่ถึงทำแบบ ขึ้นไปลึกอีกแต่ตอนนี้เรากำลังเข้าไปในลึกๆเพราะอะไรเพราะสุทธาว่าห้าชั้นไม่ใช่ขี้ ไม่ได้ทำที่ใครจะทำได้นะ ไม่มีครูบาอาจารย์นำไม่มีทางหรอกคุณจะเข้าไปยังไงเจโตสมาธิเพื่อเสร็จเจโตสมาธิแล้วต้อง ทำกิจ เพื่อทัศนสมาบัติ ใช่ไหมต้องเข้าไปสู่ในระบบวิชาอัตตสองวิชาทัศนสมาบัติแล้วรู้เหรอวิชาทัศนสมาบัติทำไง วิชาอัตตสองทำไหมครับแล้วถึงจะไปรวมเป็นยถาภูตญาณรวมทั้งห้าวิชา
น้อมกราบ
ถึงมาเป็นยถาภูตญาณ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
เห็นไหม อ้าวเชิญ
พอดีมีเรื่องมีคนมาด่าอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอาจารย์ ก็เลย
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นการทดสอบไงเป็นการทดสอบ
ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ติตึกเรื่องทำอะไรสักอย่างเลยอยู่ดีๆเขาก็มาด่าแบบ เละเลยเจ้าค่ะ ก็มีกระเพื่อมขึ้นมาแล้วก็ดับประสาทก่อนที่ท่านอาจารย์ จะไลน์มาสัก ครึ่งชั่วโมงเจ้าค่ะก็พยายามดับอยู่ก็เลย พอมาสาธยายธรรมแล้วก็เกิดภาวะแบบ ไม่ ลืมไปบ้างเจ้าค่ะ เพราะว่าต้อง
นั่นแหละ ก็มีผลไง มีผลการติดตึกติดตามตองใจแต่ว่าเขาไม่ไปติดตึกในพระสูตรก็จริงแต่เขาไปติดตึก ปุถุชน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงเข้ามาที่ในพระสูตรหมดเลย เพราะทุกอย่างจะรวมเข้ามาหมดเนื่องจากอะไรเป็นอายตนะเดียวกัน ท่านใช้หูก็หูนะท่านใช้ตากับตาเขาก็กลับเข้ามาท่านหมด จะบอกไม่ติดตึกในพระสูตร มันจะเป็นส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาติดตึกในพระสูตรเห็นป่ะ
เราขอขมาเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ว่ามันคืออะไร แล้วก็เป็นสภาวะที่เขาต้องมาศึกษากัน เพราะกำลังเดินทางมาครึ่งทางกำลังจะขึ้นไปสู่ข้างบนนะเบื้องบน นะครึ่งทางคือวิชาพันนะครับ เห็นไหมแค่อุทางโสโตอัคนาธานีซึ่งอาจจะมีความอยู่ในชั้นของเทวดาที่จะเป็นสหายเทวดา 10,000 กัปอันนั้นคือชั้นสุทธาวาสที่เป็นชั้นแรก ใช่ไหม 10,000 กัป แต่หมายถึงปุถุชนเทวดาปุถุชนอยู่ 10,000 กัปที่ เนี่ย เมื่อถึงตรงนี้ปุ๊บท่านก็สามารถเข้าปฏิบัติได้ต้องคาถึง 10,000 กัปเลยนะ ถึงบรรลุแล้วแต่ว่าตอนนี้ท่านเรียนต่อไงพอเรียนต่อปุ๊บถ้าท่านไปไม่ได้ท่านต้องถอยกลับไปอยู่ที่ท่านอื่น เนี่ยอย่างเงี้ยท่านขึ้นสุทธาวาสแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเป็นในทิฏฐธรรมแต่ถ้าไปคาอยู่เหมือนพระจิตพี่ทุกพระองค์ ต้องถอยกลับมาตกที่บรรลุ แล้วก็อยู่ตามนั้นสมมติว่าอยู่ที่ชั้นนี้ก็ 20,000 กัป ต้องอยู่ถึง 20,000 กัปชั้นแรกอยู่ไปแล้ว 10,000 กัปยังเข้าพระนิพพานไม่ได้ ต้องมาอยู่ชั้นที่สองแต่สมมติว่าเรียนไปถึงชั้นอีกชั้น ใช่ไหมจากยถาพุทธญาณเป็นยถาพุทธญาณทัศนะขึ้นไปเนี่ย ก็ต้องไปคาอยู่ ปุ๊บถอยมาอยู่ยถาพุทธญาณ ถ้าไม่ได้ถอยมา เจโตสมาธิวิชาเจโตสมถะเจโตสมาธิ ใช่ไหมต้องคากันอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงเรียนต้องเรียนให้จบขึ้นไปถึงจะบรรลุในทิฏฐธรรมบรรลุในทิฏฐธรรมบรรลุในทิฏฐธรรมบรรลุในธรรม ก็เหมือนโบนัส ถ้าผู้ที่ฝึกมาได้อยู่กับบนชั้นพรหมสบาย แต่สุดท้ายก็เข้าพระนิพพานได้ไงแต่ว่าคาอยู่ในชั้นเขา ผู้ที่ปฏิบัติผิดไม่ใช่ธรรมพระองค์ ก็ขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน แต่เมื่อสิ้นยศสิ้นฤทธิ์หมดบุญ กำเนิดนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยใหม่ กลับขึ้นมาใหม่นะ กำเนิดนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยใหม่นะเพราะพวกนี้สอนหมดทุกคนไปมาถึงตรง เป็นครูบาอาจารย์หมด ไม่มีไม่สอนหรอก แต่ได้นิดนึงยังสอนเลยใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นกล่าวสอนบอกว่าจะทำหมดทั้งที่ไม่มีอำนาจในการสอนไม่มีสิทธิ์ในการสอน เขาจึงลงนรกตั้งแต่เขาเริ่ม ถึงเขาไม่สอน เขาก็ลงอยู่ดีเพราะทุกท่านจะมีราคะโทสะโมหะ นะทิฏฐิมานะโสกะลังเลปัจจสัญญานานัตตสัญญาหังการมมังการราคานุสัยมานะนุสัย ตัณหาที่เปิดติดเพื่อนสองความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวมีหมดเลย ไม่ว่าท่านจะปฏิบัติไม่ปฏิบัติมีเหมือนกันหมด เพียงแต่ผู้ปฏิบัติก็ชำระน้อยลงไม่ลงภพก็สั้นลงสั้นลงชาติก็สั้นลงไป นะขอเข้าใจไหมแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอะไรเรามีหน้าที่ทำอะไรที่เขามาทดสอบเราทั้งภายนอกและภายในทั้งเหตุการณ์ปัจจุบันและอนาคตที่เขากำลังเกิดขึ้นเขาจะมาเป็นระดับระดับเขา แต่ถึงบอกว่า ถ้าท่านอินทรีย์ท่านแข็งแรงปลอดภัยทุกสิ่งอย่างบุญท่านได้กายท่านจะไม่เป็นไร แต่พอหมดจากกายปุ๊บจะกลายเป็นผู้ใกล้ชิดนี่ก็คือสามีภรรยาปุ๊บ จะกลับมาถล่มท่าน ถ้าพวกนี้ยังมีบุญท่านก็มีบุญสามีภรรยาและคนใกล้ชิดทั้งหมดจะไปญาติสายโลหิตแหละ ถ้าญาติสายโลหิตมีบุญท่านก็ยังมีบุญอยู่ต้านกันอยู่ไม่มายุ่งกับท่าน แต่ถ้าบุญไม่มีมารมาปุ๊บสิงกายทันทีไม่ว่าจะไปนำคุณแม่มาก็ได้ ใช่ไหมพี่ป้าน้าอาลุง
เจ้าค่ะ
ญาติสายโลหิตทั้งหมด ใช่ไหมถ้ามีบุญเขาก็ไม่มาถ้าไม่มาปุ๊บไปบริวาร ใช่ไหมไปบริวารไปบริวาร ถ้าไม่มีบุญไปนู่นเลย มวลหมู่มิตรเพื่อนฝูงก่อนขอโทษทีกัน ไปมวลหมู่มิตรเพื่อนฝูงถ้ามวลหมู่มิตรเพื่อนฝูงจบปุ๊บถึงจะไปบริวารบริวาร ยังท่านยังไม่บรรลุปุ๊บเขาก็วนกลับมาตอนนี้มาเล่นงานท่านแล้วถ้ารอบนั้นท่านหมดบุญตอนนี้แหละเจ็บเจ็บออดออดแอดแอดไม่สบายโน่นเขาจัดการนั้นหนักไป ถ้าท่านมีบุญแข็งแรงปุ๊บเขาก็ยังทำอะไรท่านไม่ได้แต่ท่านบรรลุแล้วก็จบไปก็ขึ้นทำใหม่ เหมือนที่ท่านผ่านมานี่ไงทะลุทะลวงมาตึ้ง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  เป็นผู้ที่ยังทรงบุญอยู่ยังมีบุญเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถึงต้องรีบแต่รีบแบบพระอริยะ ทำให้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอย่าให้เสื่อมอย่าให้ฌานเสื่อมเด็ดขาดถ้าเสื่อมปุ๊บเนี่ยแน่แต่เขาจะดึงท่านให้เสื่อมยังไง เห็นไหมอันนี้ก็เป็นใครเป็นญาติสายโลหิตหรือว่าเป็น มวลหมู่มิตรเพื่อนฝูงหรือเป็นบริวาร
อืม เป็น คล้ายๆญาติห่างๆเจ้าค่ะ
ถ้าญาติห่างๆก็อยู่ในช่วงของมวลหมู่มิตรเพื่อนฝูงก็ห่างๆไปแล้ว
เจ้าค่ะ
ไม่ได้เป็นญาติสายโลหิตโดยตรง ใช่ไหมมันก็กลายเป็นมวลหมู่ก็คือนี่ก็ถือว่าไกลเลยนะไกลอย่างเนี้ยทำอะไรท่านไม่ก็ได้
ไป
ใช่ไหม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะก็สามารถ ถ้าท่านอ่อนแอกำลังไม่พอเขาก็ถล่มท่านเลยแต่ถ้าท่านกำลังแข็งแกร่งปุ๊บท่านจะรักษาเกณฑ์ได้เลยนิ่งสงบ นะครับอันนี้เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายนะแต่ถ้าท่านยังกระเสือกกระสนทุรนทุรายก็เสียรางวัลไป เสียรางวัลตรงนี้ไม่เป็นไรเราก็แก้ไขใหม่ก็เดี๋ยวท่องใหม่ นะวันนี้ก็ไม่เอาก็ว่าไปพรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็สมมาตรกับท่านเราก็โทรเข้าหาท่าน เราก็เช็คสภาวะท่านแล้วว่า ท่านจะต้องเจอวิบากของท่านก็ปล่อยท่านก่อน อันนี้วิบากไม่มาเราจะโทรตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันศุกร์นะก็ยังไม่โทร ใช่ไหมรอให้ท่านเคลียร์ก่อนพอเคลียร์ปุ๊บจะรู้แล้วว่าอ๋อ วิบากเขาเป็นอย่างนี้เองเนาะ เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
หายแล้วเดี๋ยวไป มีคำถามไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
มันมีก็ปฏิบัติไปนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไปท่องใหม่
เจ้าค่ะ
แล้วก็จะไปติดตามตามใจแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวพอท่องเสร็จแล้วก็อธิบายฟังพออธิบายฟังปุ๊บท่านก็จะสามารถ ผ่านได้ฉลุย นะไม่ยากแล้ว
เจ้าค่ะ
แค่รู้ว่าจะต้องทำไงทำไงก็ไปขึ้นขั้นตอนทันที พอขึ้นขั้นตอนปุ๊บเขาก็จะมีพลานุภาพไปนะ เอาละนะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
เจ้าค่ะน้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีค่ะน้อมกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ